สวัสดีครับมาพบกับพวกเรานะครับกลุ่มจูออนครับผมวันนี้นะครับพวกเราจะมาพูดถึง
สวัสดีครับ
5 อันดับสิ่งที่นักศึกษามหาวิทยาลัยศรีปทุมทำในเวลาว่างเพื่อพัฒนาตัวเองครับผม
ใช่ครับและข้อที่หนึ่งนะครับก็คือการฟังเพลงร้องเพลงครับ
ใช่ครับผมสำหรับการฟังเพลงและร้องเพลงนะครับ ประโยชน์ของมันนั่นก็คือการได้พัฒนาด้านภาษานะครับ ความคิดสร้างสรรค์ได้ปล่อยใจไปกับเสียงเพลงนะครับตามความรู้สึกของเราณตอนนั้นสำหรับทริคของพวกเรานะครับนั่นก็คือการฟังเพลงในช่วงหลังจากตื่นนอน 20 นาทีครับเพราะว่าช่วงนั้นนะสมองของพวกเรายังไม่เปิดรับข่าวสารที่มันหนักจนเกินไป การฟังในช่วงนี้ทำให้เราเนี่ยกระตุ้นการตื่นตัวของสมองได้ดียิ่งขึ้นครับผม
ครับผมและข้อที่สองนะครับคือการออกกำลังกายครับผม
ครับผมแน่นอนครับว่าการออกกำลังกายนะได้สุขภาพร่างกาย ปรับ posture บุคลิกภาพนะครับแล้วก็ได้พัฒนาด้านจิตใจด้วย trick ของพวกเรานะครับก็คือการตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับแล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอมีวินัย แล้วผมเชื่อว่าวินัยนะจะพาเรานะไปถึงจุดมุ่งหมายที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกครับผม
ครับผมและข้อที่สามครับคือการนอนพักผ่อนครับผมซึ่งคนส่วนใหญ่นะครับมักจะนอนไม่เพียงพอกันหรือว่าไม่ได้นอนกันเลยซึ่งทริคในข้อนี้ครับคือการนอนครบ6
ใช่ใช่
ถึง 8 ชั่วโมง หรือว่าถ้าไม่ได้นอนจริงๆก็คือ นอนกลางวันนะครับผม
ใช่ผม
20 ถึง 30 นาทีครับผม
ใช่ครับผมและสำหรับข้อที่4นะครับก็คือเล่นเกมนะครับผมแน่นอนครับว่าหลายๆคนอาจจะคาดไม่ถึงการเล่นเกมนะครับมีทั้งประโยชน์และก็โทษนะครับสำหรับทริคของพวกเราที่จะทำให้มันดึงประโยชน์ออกมาได้สูงที่สุดก็คือการจัดแบ่งเวลาให้มันเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะครับและเลือกประเภทเกมที่เหมาะสมกับพวกเราครับผม
ครับผมแล้วข้อที่ห้าครับคือการพูดคุยกับตัวเองครับผมซึ่งเป็นตัวกระตุ้นชั้นดีเลยในการให้กำลังใจช่วยเรื่องของความจำครับผมแก้เหงาและคลายความเครียดได้อีกด้วยครับผมซึ่งทริคในข้อนี้ครับก็คือการพูดคุยกับตัวเองบ่อยๆชมตัวเองหรือพูดคุยกับตัวเองหน้ากระจกครับผม
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 5 อันดับสิ่งที่นักศึกษามหาวิทยาลัยศรีปทุมทำในเวลาว่างเพื่อพัฒนาตัวเองครับผม และสุดท้ายนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครั
บ๊ายบาย
บบ๊ายบายอย่าลืมรักตัวเองก่อนจะรักใครนะครับผม เฮ้